กราบขอบคุณครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา และประธานคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา ขออนุญาตหารือเรื่องดังต่อไปนี้ เมื่อวันพฤหัสบดีที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา ได้เดินทางลงพื้นที่ศึกษาดูงานณองค์การบริหารส่วนจังหวัด มหาสารคาม พบว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามมีปัญหาด้านงบประมาณ ที่ได้รับจัดสรรไม่เพียงพอ โดยในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับจัดสรรงบประมาณรายได้จากเงินอุดหนุน ลดลงจำนวนกว่าสองร้อยล้านบาท เมื่อเทียบกับปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือลดลงถึงร้อยละ สามสิบหกจุดหนึ่งสี่ ซึ่งมีผลกระทบต่อการบริการสาธารณะและการจัดกิจกรรมสาธารณะ ที่ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามได้เตรียมการไว้ ได้วางแผนไว้ อีกทั้งยังมีปัญหาการถ่ายโอนภารกิจทางหลวง ตามแผนปฏิบัติการกำหนดขั้นตอนการกระจายอำนาจและการถ่ายโอนภารกิจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่หนึ่งพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าและฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ได้รับการถ่ายโอนถนนจากกรมทางหลวงชนบท จำนวนหนึ่งร้อยหกเส้นทาง ระยะทางกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร โดยได้รับการจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างและบำรุงถนนเพียงสี่เส้นทาง จากหนึ่งร้อยหกเส้นทาง ซึ่งไม่เพียงพอต่อการนำไปบำรุงรักษาถนนที่รับผิดชอบดูแลอยู่ อีกทั้งที่ผ่านมาเกิดอุทกภัยในหลายอำเภอ เป็นเหตุให้ทางหลวงชนบทชำรุดเสียหายเพิ่มมากขึ้น จนเกินขีดความสามารถขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามที่จะซ่อมแซมได้ ก่อให้เกิดความเดือดร้อน แก่พี่น้องประชาชนใน พื้นที่ ที่ใช้ในการสัญจรไปมา และในการขนส่งผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรและด้านอื่นๆ กระผมจึงใคร่ขอกราบเรียนผ่านท่านประธานวุฒิสภา ไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวง คมนาคม เพื่อพิจารณาหาหนทางในการแก้ไขปัญหาให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามต่อไป ขอกราบขอบพระคุณครับ